การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น มีเจ้าช้างน้อยชื่อช้างตุ่มตุ่มกับกระรอกน้อยชื่อกระรอกแจงแจงทั้งสองเป็นเพื่อนซี้ที่รักกันมากพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่เล่นสนุกในป่าและออกหาของกินกันอย่างเพลิดเพลิน ช้างตุ่มตุ่มนั้นตัวใหญ่และขี้เล่นที่สุดส่วนกระรอกแจงแจงก็ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่องไวและซนไม่แพ้กันช้างตุ่มตุ่มชอบแกล้งแจงแจงโดยการพ่นน้ำจากงวงใส่จนแจงแจงตัวเปียกแต่กระรอกแจงแจงก็ไม่โกรธกลับชอบเสียอีก เพราะได้เล่นน้ำเย็นๆ วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินไปที่ลำธาร เพื่อหาอาหารช้างตุ่มตุ่มบอกว่าวันนี้ฉันอยากกินผลไม้ที่หวานที่สุดในป่านี้เลยล่ะกระรอกแจงแจงได้ยินดังนั้นก็ขยับหางอย่างดีใจและบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาแข่งกันเถอะใครหาได้ก่อนจะได้กินคนแรกเจ้าช้างตุ่มตุ่มกับกระรอกแจงแจงก็ออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกพวกเขาผ่านต้นไม้ใหญ่ๆมากมายและได้เจอกับผลไม้หลากหลายทั้งมะม่วงหวานฉ่ำกล้วยลูกใหญ่และแตงโมอบอ้วนแต่ช้างตุ่มตุ่มอยากได้ผลไม้ที่พิเศษกว่านั้นจึงยังไม่ยอมกินสักลูก ในที่สุดกระรอกแจงแจงก็พบต้นไม้ใหญ่ที่ มีผลไม้สีแดงสดน่ากินห้อยอยู่สูงมากตุ่มตุ่มดูนั่นสิแจงแจงร้องเสียงดังและกระโดดขึ้นไปเกาะต้นไม้แล้วใช้ฟันแทะกิ่งไม้เพื่อจะปล่อยผลไม้ลงมาให้เพื่อนช้างแต่ทว่ากิ่งไม้นั้นช่างหนาและแข็งเหลือเกินแจงแจงกัดไม่เข้าตุ่มตุ่มจึงเอางวงของเขาช่วยดึงกิ่งไม้ให้ลดลงมาจนถึงระดับที่แจงแจงจะกัดได้ง่ายๆผลไม้นั้นร่วงลงมาที่พื้นทั้งคู่รีบวิ่ง มาดูใกล้ๆแล้วพบว่ามันเป็นผลไม้พิเศษที่เรียกว่าแบล็คเคอร์แรน มีรสชาติที่ล้ำเลิศมากเลยทีเดียว ช้างตุ่มตุ่มและกระรอกแจงแจงกัดผลไม้ด้วย ความอร่อยจนเต็มอิ่มพวกเขาหัวเราะกันเสียงดังและเล่นน้ำจากลำธารใกล้ๆหลังจากกินอิ่มแล้วทันใดนั้นทั้งสองก็คิดได้ว่าเราไม่ควรกินกันเองหมดควรแบ่งให้เพื่อนสัตว์อื่นๆด้วยนะดังนั้นทั้งช้างตุ่มตุ่มและกระรอกแจงแจงจึงเก็บผลไม้จากต้นแบล็คเคอร์แรนมาเพิ่มแล้วนำไปแบ่งปันกับสัตว์อๆในป่าตั้งแต่กระต่ายน้อยเม่นตัวกลมไปจนถึงนกน้อยและหมาจิ้งจอก เพื่อนๆต่างดีใจมากที่ได้ผลไม้อร่อยจากเพื่อนที่น่ารักคู่นี้ ท้ายที่สุดช้างตุ่มตุ่มและกระรอกแจงแจงก็ได้บทเรียนว่า ความสุขที่แท้จริงคือการแบ่งปันทั้งคู่กลายเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวในป่าและยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ช่วยเหลือกันและเล่นสนุกด้วยกันเสมอในป่าแห่งนี้